ระหว่างผมกับโสมเนี่ยเราไม่ได้มีอะไรกันจริงๆหัวใจคุณมันตายด้านไปแล้วเหรอฮะคุณถึงได้ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยอะ
แล้วไงอะ
แกต้องไปเอาตัวยายนุชมา เราจะใช้มันเป็นเครื่องมือต่อรองกับไอ้นันทพล
โอ๊ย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 
ฉันต้องการหย่ากับคุณ
คุณว่าอะไรนะครับ
ในเมื่อความเป็นสามีภรรยาของเรามันจบลงไปตั้งนานแล้ว คุณจะได้มีอิสระไปไหนอยากจะทำอะไรก็ได้ ฉันเองก็อยากจะมีอิสระแบบนั้นด้วยเหมือนกัน
ลองถามตัวเองให้แน่ใจว่าแกอยากให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแบบนี้จริงๆเหรอ
ยิ่งทำเหมือนไม่รู้สึกมันก็ยิ่งรู้สึกมันบาดลึกซ่อนอยู่ข้างใน ยิ่งก่อให้สูงเท่าไรก็เหมือนกำแพงยิ่งแตกและร้าว ไม่รู้จะพังลงเมื่อไร แต่กลั้นอารมณ์กดมันไว้ เพื่อจะรอวันได้เริ่มต้นใหม่ จะปันพ้นมันไปไว้